สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับรายการ SPU Weekly วันนี้อยู่กับมิ้งคุจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล ปี สอง ค่ะ วันนี้มิ้งจะพาทุกคนมาติดตามเรื่องเด็ดในรั้ว SPU ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง และมีกิจกรรมอะไรที่กำลังจะตามมาจบปิ๊งในคลิปเดียวค่ะ และเชื่อเลยค่ะว่าถ้าพูดชื่อน้องเอมขึ้นมา ใครหลายๆคนจะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าน้องเอมเป็นเด็กคณะบริหารธุรกิจ สาขาการบริหารและการจัดการสมัยใหม่ ชั้นปีที่หนึ่งแบบ New Gen กันเลยค่ะ ล่าสุดน้องเอมไปคว้ารางวัลมงกุฎนางสาวไทยนครนายก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะทุกคน น้องเอมเขาได้กำลังเตรียมตัวเป็นตัวแทนเข้าประกวดนางสาวไทยระดับประเทศกันเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาดขนาดนี้ ยังไงมิ้งก็ขอส่งกำลังใจไปเชียร์น้องเอมอีกแรงหนึ่งนะคะ และที่สำคัญขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับการประกวดคอสเพลย์จากงาน เอส ดี เอ็ม Warsaw Festival สองพันยี่สิบสาม วันนี้เลยเอารูปสวยๆ ปังๆ มาฝากกันค่ะ งานนี้เรียกเสียงกรี๊ดได้มากที่สุด คือช่วงเวลาเปิดตัวของคณะกรรมการ เพราะกรรมการตัดสินการประกวดงานครั้งนี้ คือคุณเทมมาเลโลส และคุณอั๋นทศพงศ์อั๋นเกตสึจิตรัตนพงศ์และคุณนิวคอสเพลเยอร์สาวโด่งดังของเมืองไทยของเรานั่นเองค่ะ บอกเลยงานนี้ทุกคนคือปังกันไม่ไหวค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวสดๆร้อนๆจากเด็กฟิล์มโดยตรงกันเลยค่ะ คราวนี้ก็ไม่พลาดที่จะยกทัพไปดูขุนพันสามรอบพิเศษกันเลย ที่สำคัญประท้าตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ กับพี่ก้องเกียรติโขมสิริ หรือพี่โขมผู้กำกับภาพยนตร์ขุนพันนั่นเอง ที่ทำให้สาวๆอดกรี๊ดไม่ได้เลยก็คือ พี่โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ที่ได้มาเล่าถึงบทบาทของเสือดำให้เราฟังกันแบบระยะประชิด บอกเลยเด็กฟิล์มมากี่ทีก็ปังตลอดค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้พี่ๆจากคณะสหวิทยาการเทคโนโลยีและนวัตกรรมสิติปีสี่เขาได้ลงพื้นที่สร้างสรรค์ปั้นนวัตกรรมชุมชนสองที่บ้านคลองนาเกลือที่ได้เรียนกับตัวจริงประสบการณ์จริงและเข้าศึกษาดูงานเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการโปรแกรมของผู้ประกอบการชุมชนตามแนวของ ดีโฮป พูดแล้วอยากจะขอไปแซมอยู่ในนั้นเลยค่ะ แล้วมาต่อกันที่เด็กวิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการ ทุกคนคะ ล่าสุดเขาเพิ่งไปบุกเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย Spectrum of the Sea ที่มาจอดเทียบท่าณท่าเรือแหลมฉบัง พร้อมเรียนรู้เทคนิคการทำงานและการใช้ชีวิตบนเรือสำราญหนึ่งวันเต็ม ซึ่งเป็นการเปิดประสบการณ์เรียนรู้นอกห้องเรียนแบบว้าวๆพูดเลยนะคะ เรียนกับตัวจริงต้องที่ SPU เท่านั้นค่ะ และมาถึงสิ่งสุดท้ายที่ศิษย์เก่าจะพลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวค่ะ กับกิจกรรมคืนสู่เหย้า Com Arts SPU บอกเลยงานนี้ศิษย์เก่าทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ที่ทุกคนจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแบบพร้อมหน้าพร้อมตา บอกเลยว่างานนี้ร่วมเฉลิมฉลอง สามสิบสาม ปีนิเทศ และ ห้าสิบสาม ปีศรีปทุมด้วย ทั้งได้เจอกับคณาจารย์ ประธานรุ่น และรำลึกวันวาน ชมการเจริญเติบโตตลอด สามสิบสาม ปีโดยผ่านรูปแบบการแสดงนิทรรศการบอกเลยโชว์ แสง สีเสียง จัดเต็มจากน้องๆนิเทศศาสตร์รุ่นปัจจุบัน พร้อมทั้งมีวงดนตรีร่วมร้อง เต้น กินดื่ม สานสัมพันธ์ มีทั้งอาหารฟรี soft drink แล้วก็น้ำแข็งฟรีอีกด้วยนะคะ ราคาบัตรเพียงแค่ หกร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้น ราคาน่ารักมากๆ คุ้มค่ากับสิ่งที่จะได้ อีกทั้งเลขราคาบัตรเนี่ยยังสวยอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจมิ้งจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สับกันยาวๆไปเลย ส่วนวันนี้มิ้งขุก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้ากับรายการ SPU Weekly เรื่องไหนเด็ดเทรนด์ไหนโดน เราจะเล่าให้ฟัง บ๊ายบายค่ะ